สองคนนี้นี่เขาเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าเนี่ย คอยดูนะ ถ้าพี่อ้อยกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ จะบอกให้หมดเลยว่าแอบทำอะไรกันบ้าง
ขอบคุณพี่ยุงมากเลยนะคะ ถ้าฟองไม่ได้พี่ยุงเนี่ย ฟองคงต้องขาชี้ฟ้าแบบนี้ทั้งวันแน่ๆเลยอะค่ะ
อ้าวสองคนมานั่งทำอะไรกันอยู่ที่พื้นเนี่ย
อ๋อพอดีว่ายายฟองเขา
กำลังอ่อยผัวพี่อยู่ไงคะ
ยายกันทำไมแกพูดแบบนี้เนี่ย
ใช่ ทำไมน้องกันพูดจาแบบนี้ล่ะ
เอ้า ก็กันพูดจริงๆนี่คะ พี่อ้อยคะ กันน่ะเห็นเต็มสีตาเลยนะคะ ว่าเขาสองคนน่ะกำลังทำ เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงอยู่อะค่ะ
นี่คุณคะ ทำไมพูดจาใส่ร้ายกันแบบนี้ล่ะคะ
เอ้า ก็ฉันเห็นจริงๆนี่
คุณคะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันกับพี่ยุงเราสองคนเป็นพี่น้องกัน จะทำอย่างที่คุณพูดได้ไงคะ
ใครจะไปรู้ล่ะ ข่าวสมัยเนี้ยก็เห็นอยู่บ่อยๆอะว่าพี่น้องอะมีอะไรกันเยอะแยะไป
เฮ้ย นี่คุณกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ กัน เธอจะพูดจาอะไรอ่ะก็หัดให้เกียรติพี่แล้วก็น้องสาวของพี่หน่อยนะ
ทำไมฉันต้องให้เกียรติด้วยล่ะนี่ว่าพี่ยุงกับน้องสาวของพี่อะ กำลังสวมเขาให้พี่สาวฉันอยู่อะ
พี่ยุงคะ หนูชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ฟองไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
อุ๊ยโอ้โอ้พี่อ้อยคะพี่อ้อยช่วยกันด้วยนะหัวพี่อะจะทำร้ายกันนะ
โอ้ยพอได้แล้ว
โอ้แต่พี่อ้อยคะ
พี่บอกให้พอไงยายกัน
นี่ คุณไม่ได้เชื่อที่น้องสาวคุณพูดใช่ไหม
ค่ะ ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา ฉันไม่เคยเชื่อ หรือฟัง ที่คนอื่นเขาบอกมาว่าคุณมีคนอื่น ฉันถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ฉันมันก็เป็นแค่ ผู้หญิงที่โดนผู้ชายไม่รู้จักพออย่างคุณสวมเขาอะ
คุณ
ผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่น้องสาวของคุณ แต่มันเป็นชู้ชู้ของคุณต่างหากไง ใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ใช่นะคุณ คุณอย่าไปฟังที่น้องสาวของคุณพูดเลยนะ คุณก็รู้นี่ ว่าน้องสาวของคุณน่ะเขาไม่ชอบผม เขาก็เลยหาเรื่องให้เราเลิกกันไง
เฮ้ยนี่
กัน แกไม่ต้องไปมีเรื่องกับคนเร็วๆแบบนี้หรอก เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก็ได้ค่ะ
อย่ามาใกล้ฉันนะ
คุณฟังผมก่อนสิ
เมื่อวานอะ ฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว จากกล้องวงจรปิดที่ฉันแอบติดไว้ในรถของคุณไง
นี่ คุณล้อผมเล่นใช่ไหม
เปล่าค่ะ
นี่ คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ฉันก็มาหาสร้อยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คุณรีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวคุณต้องแวะไปส่งฟองที่มหาลัยอีก
จ้ะ ผมขอตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีจ้า
แล้วไงอ่ะ ผมกับฟองอ่ะเราเป็นพี่น้องกัน ต่อให้คุณติดกล้องไว้อ่ะมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฟองเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอคะ แล้วนี่อะไรคะ
ไหนขอกันดูบ้างนะคะ เฮ้ย อีสกปรกโสโครกที่สุดเลยอะ
คุณผมอธิบายได้นะ
ยังต้องอธิบายอะไรอยู่อีกเหรอคะ
คือว่า ผมกับฟองแค่
หุบปากของแกไปเลยนะ แล้วก็เก็บเสื้อผ้าของแกแล้วก็น้องสาวปลอมๆของแกไปด้วยนะ ออกไปจากบ้านพี่สาวของฉันเลยนะ ยังไม่ยอมออกไปอีกเพราะแกก็รู้นี่ว่าฉันทำจริงอะ
พี่ยุงคะ ถ้าพี่ยุงไม่ออกไป งั้นฟองออกไปก่อนนะคะ
เอ้า ยังไม่ยอมออกไปตามน้องสาวแกอีกฮะ
โอเคโอเคไปก็ได้
อย่ากล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกนะเว้ย พี่อ้อยคะ พี่อ้อยไม่ต้องไปสนใจนะคะ ถือว่าทำบุญทำทานให้พวกเขาไป
ขอบใจแกมากนะกัน